สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเพื่อนๆขยายเอวกางเกงยีนตัวนี้นะคะ กางเกงยีนตัวนี้นะคะเป็นงานที่ลูกค้าส่งมาซ่อมนะคะ เอวตัวนี้อยู่ที่เกือบๆ30 นิ้วนะคะ เราจะขยายให้ได้ที่ 36 นะคะ เริ่มแรกเลาะขอบออกนะคะเลาะหูเลาะขอบออกนะคะ เดิมทีนะคะลูกค้าแจ้งมาว่านะคะกางเกงยีนที่เขาจะส่งมาซ่อม คือเอว 37 นะคะ ต้องการขยายให้ได้ 40 นะคะ แต่พอกางเกงมาถึงนะคะ เอวกางเกงอยู่ที่ 29 นะคะ ไม่ถึง 30 นะคะ เกือบๆ 30 นิ้วนะคะ และทีนี้เราก็เลยถามไปใหม่ว่าเอวลูกค้าเท่าไหร่นะคะ เขาก็แจ้งเรามาว่าเอวเขา 36 นิ้วนะคะ นั่นก็เท่ากับว่าเราจะต้องขยายกางเกงตัวนี้ออกทั้งหมด 6 นิ้วนะคะ 6 นิ้วกว่าๆด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นไปได้ยากนะคะ ที่เราจะขยายเอวโดยที่ไม่เสริมสะโพกออกให้ได้ 6 นิ้วนะคะ มาดูกันว่าตัวนี้จะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ตะเข็บด้านข้างนี่คือเลาะให้สุดเลยนะคะ ตรงกระเป๋าหน้าเราก็รื้อออกก่อนนะคะ ราคางานแก้นะคะ ราคางานแก้แบบนี้เริ่มต้นได้ตั้งแต่ 80 บาท 100 บาท 120 หรือ 150 นะคะ ก็ ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันนะคะ เราก็วัดสอบดูนะคะว่ามันได้ขนาดเอวที่เราจะขยายหรือยังนะคะ อันนี้ด้านหลังเรายังไม่เลาะนะคะ เราจะเอาดูด้านข้างกับ ตรงกระเป๋าก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่พอเราก็จะไปรื้อด้านหลังออกช่วยนะคะ เราจะต่อกลางหลังนะคะ เราจะใช้ขอบตัวในนะคะ เราจะใช้ขอบตัวในเป็นตัวเอามาต่อกับตัวนอกนะคะ เพราะว่า สีผ้ามันจะได้เนียนๆนะคะ มันจะได้ใกล้เคียงงานเดิมมากที่สุดนะคะ ทำการหากึ่งกลางของขอบนะคะ ขอบนี้ เราจะตัดขอบตัวในนะคะ ประมาณ 7 นิ้วนะคะ 7 นิ้วกว่าๆ ตัดเผื่อๆไว้ก็ได้นะคะ ถ้าเวลาเพื่อนๆทำมันจะได้ไม่พลาดนะคะ เพราะว่าถ้ามันใหญ่เราก็ตัดเข้าได้อีกนะคะ แต่ถ้ามันเล็กเราก็ต้องหาผ้าตัวใหม่มาทำอีก มันก็เสียเวลานะคะ อันนี้ฝั่งขอบตัวนอกเราจะตัดกึ่งกลางขอบนะคะ
Is that a hard pill to swallow? Poor baby. Who loves you in another room? Loves you better than I do. Second thought, don't tell me.
เราย้ำนะคะว่ากางเกงตัวนี้นะคะ เป็นกางเกงที่ลูกค้าส่งมาซ่อมนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะซ่อมงานกับเราก็ติดต่อไปที่ เพจเทคนิคงานซ่อมผ้านะคะ ติดต่อเข้าไปในข้อความนะคะ ไม่ต้องโทรมารบกวนเรานะคะ เราจะรับงานแค่ในข้อความเพจเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราติดต่อเข้าไปแล้วนะคะ ก็ส่งรูปงานแจ้งปัญหาให้ละเอียดนะคะ เราถึงจะตอบข้อความไม่งั้นเราจะไม่ตอบนะคะ เพราะว่าแต่ละวันเราก็ค่อนข้างยุ่งนะคะ เอาขอบที่เราตัดมาวัดกันนะคะ ให้มันพอดี แล้วก็จากนั้นเราก็จะมาขยายด้านข้างนะคะ โดยการเย็บให้ริมสุดผ้าเลยนะคะ ถ้าเราจะส่งงานมาซ่อมก็แจ้งนะคะ แจ้งรูป ส่งรูปงาน แจ้งรายละเอียดให้ชัดเจนจะทำอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวช่างว่างช่างก็จะไปตอบกลับข้อความนั้นเองนะคะ ไม่ต้องโทรมานะคะ เราย้ำนะคะว่าไม่ต้องโทรมานะคะ เพราะเราจะไม่รับงานผ่านการโทรคุยนะคะ
Use everything I gave you. Squeeze it till it bleeds through. Now I know what I gotta do.
เราก็เอาขอบที่เราตัดไว้นะคะ มาทำการต่อกัน ขอบตัวผ้าจริงเราก็จะต่อกับขอบตัวนอกนะคะ
Peel you back until I find what I need to take so you're left hollow. Is that a hard pill to swallow?
อันนี้เป็นขอบตัวในที่เราตัดผ้ามาแทนเขานะคะ
Hollow. Is that a hard pill to swallow? Poor baby. Poor baby.
จากนั้นก็เอาไปรีดนะคะ งานเวลาเราทำงานนะคะ ถ้าเรารีดมันจะ ทำให้เราทำงานได้ละเอียดขึ้นนะคะ
I might peel you back until I find what I need to take till you're left hollow. Is that a hard
วันนั้นมีเพื่อนๆถามเข้ามาเรื่องเตารีดเรานะคะ เตารีดก็หาซื้อได้นะคะ ตาม ห้างนะคะ ตาม Lazada ก็มีนะคะ เยอะแยะมีหลายราคานะคะ ตั้งแต่หลักร้อยจนหลักพันหลายพันเลยก็มีนะคะ
Is that a hard pill to swallow? Poor baby.
ทับคิ้วขอบด้านบนนะคะ
Who loves you in another room? Loves you better than I do. On second thought, don't tell me.
การขยายเอวออก 6 นิ้วโดยที่ไม่ขยายสะโพกจะเป็นเรื่องที่ เป็นไปได้ยากพอสมควรนะคะ ตัวนี้ถือว่า เราดูเนื้อผ้าเขาแล้วมันพอเป็นไปได้นะคะ เราก็ลองขยายดูนะคะ วัดสอบเอวนะคะ ได้เอวที่ต้องการไหมนะคะ เนี่ยช่วงนี้นะคะ ความโค้งด้านล่างเนี่ย ตัวกางเกงเราจะต้องให้ได้นะคะ อันนี้คือยังไม่ถึงนะคะ เราก็จะขยายช่วงนี้ออกช่วยนะคะ
But I might peel you back until
เลาะลงมาพอประมาณ
find what I need to take so you're left hollow.
กางเกงยีนนะคะ ที่จะขยายเอวนะคะ ส่วนมากจะขยายออกได้แค่ประมาณ 1 นิ้วถึง 1 นิ้วครึ่งนะคะ สำหรับกางเกงยีนทั่วไปนะคะ ตัวนี้ออกได้ 6 นิ้วนี่เป็นเรื่องที่ค่อนข้าง เป็นไปได้ยากพอสมควรนะคะ แต่ก็พอทำได้ตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเอวที่มีความย่นอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วนะคะ ตะเข็บด้านหลังนี้เราจะเบี่ยงออกพอประมาณนะคะ
You Everything I gave you.
ไม่ใช่ว่ากางเกงยีนทุกตัวจะขยายเอวได้ขนาดนี้นะคะ เราย้ำนะคะว่า
I know
เป็นไปไม่ได้เลยนะคะ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ส่วนมาก เอวกางเกงจะออกได้แค่ประมาณ 1 นิ้วถึง 1 นิ้วครึ่งนะคะ ถ้าไม่ขยาย ถ้าไม่เสริมผ้าด้านข้างนะคะ แต่ถ้าเราใช้การขยับกระเป๋าหน้าช่วยก็จะออกได้พอประมาณนะคะ ประมาณ 2 นิ้วถึง 3 นิ้วนะคะ
What I need to take so you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? But I till I have a reason why I'm going for the kill till you're left hollow.
ได้เย็บยีนนะคะ มีขายตามร้านขายอุปกรณ์ตัดเย็บนะคะ เข็มที่เราใช้เป็นเข็มเบอร์ 14 ในการทำงานยีนและก็ ทำงานผ้าทั่วไปที่ไม่ใช่ผ้าบางนะคะ ถ้าผ้าบางผ้ายืดเราจะใช้เข็มเบอร์ 13
Think I'll be a bad girl, have fun with you. I might peel you back until I find what I need to take.
ทำการเข้าขอบนะคะ อันนี้เราจะเข้าขอบแบบ เย็บด้านในก่อนนะคะ เพราะว่า มันเป็นขอบโค้งนะคะ มันจะไล่ผ้าได้ยากกว่านะคะ
Reason why going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Poor baby. Who loves you in another room? Loves you better than I do. On second thought, don't tell me. Blue color of my bad mood, colder than I ever knew.
ทับเส้นขอบนะคะ
Don't you know you're the culprit? I could be a sad girl, come cry to you. But I might peel you back until I find what I need to take so you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Polite till I have a reason why I'd going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Poor baby, poor baby. Use everything I gave you. Squeeze it till it bleeds through. Now I know what I gotta do. I could be a good girl, keep quiet for you. But I might peel you back until I find what I need to take so you're left hollow. Is that a hard pill to swallow?
ติดหูกลับคืนนะคะ
Polite till I have a reason why I'd going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Poor baby, poor baby. Think I'll be a bad girl, have fun with you. I might peel you back until I find what I need to take till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? But I till I have a reason why I'd going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Poor baby.
Who loves you in another room?
ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขยายเอวกางเกงยีนออก 6 นิ้วนะคะ สะโพกเท่าเดิมนะคะ มันก็จะเป็นทรงเอวตรงๆหน่อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ วัดสอบดูนะคะ ว่าได้เอวที่เราต้องการหรือยังนะคะ
Color of my bad mood.